จิตเราเป็นธาตุต้นกำเนิด มันเป็นธาตุต้นกำเนิดที่มันเพียวมาก มันบริสุทธิ์มากมาก เป็นก้อนพลังงานใสที่มีพลังงานหนาแน่นมาก เป็นก้อนชีวิต เป็นธาตุชีวิต มีนามธาตุอาศัยหมุนเวียนอยู่รอบธรรมธาตุนี้ อยู่รอบธาตุชีวิตของพวกเรา อาการที่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานเป็นอาการทั้งหลายที่อยู่รอบๆธรรมธาตุของจิตพวกเรานี้ ก็ภาษาของพุทธศาสนาเรียกว่าอาการปรุงแต่ง เรียกว่าจิตตะสังขารนั่นเอง ภาษาบาลีเรียกจิตตะสังขาร ภาษาไทยเรียกว่าอาการปรุงแต่ง เป็นกิริยาของจิต เป็นอาการของจิต แล้วมันคืออะไร ก็ไอเสียงเนี่ย มโนภาพเนี่ย อารมณ์เนี่ย อาการรับรู้เนี่ย อันนี้มันเป็นนามธาตุ เป็นอาการของจิต มันไม่มีตัวตน มันเป็นเพียงอาการเฉยๆ เข้าใจไหม อาการเนี่ยมันจะมีสองขั้วเสมอ เป็นขั้วบวกกับขั้วลบ เช่น อารมณ์เนี่ย อารมณ์เนี่ย มันมีอารมณ์ดีกับอารมณ์ไม่ดี อารมณ์สุขกับอารมณ์ทุกข์ มันเป็นสองขั้วเสมอ จะเรียกว่าเป็นขั้วแห่งฝ่ายมืดกับฝ่ายสว่างก็ได้ นี่อารมณ์จะมีสองขั้วเสมอ พวกเราถึงได้มีอารมณ์สองขั้วนี้เสมอ มโนภาพก็จะมีมโนภาพเป็นสองขั้ว ความคิดปรุงแต่งมันก็ให้ค่าเป็นสองขั้วเสมอเหมือนกัน ชอบให้ค่ากันนักพวกเรา ให้ค่าคนนั้นเป็นคนดี คนนั้นเป็นคนไม่ดี อันนี้ถูก อันนี้ผิด อันนี้จริง อันนี้ปลอม อันนี้ได้มา อันนี้เสียไป นี่อาศัยการปรุงแต่งเป็นของคู่คู่ ทำไมเราต้องปรุงแต่งเป็นของคู่คู่ คำถาม คำถามง่ายๆ ทำไมต้องปรุงแต่งเป็นจิตเราเป็นธาตุต้นกำเนิด